ดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูกิจวัตรประจำวัน กับวันไปโรงเรียนทุกเช้าของทับทิม ทับทิมก็จะแต่งตัวทำผมกินข้าวบนรถ แล้วค่ะ แล้วป้าป่าก็จะเดินไปส่งที่โรงเรียนค่ะ เราไปส่งทับทิมกันนะ กระเป๋านักเรียนนะลูก โอเค เดี๋ยวเราเดินไปส่งนักเรียนกันนะ มาเราจะข้ามถนนกัน เพื่อนๆข้ามถนนต้องระวังด้วยนะ นี่ก็เป็นทางเดินที่เราจะเดินไปส่งทับทิมทุกเช้า นี่มีเหมียวด้วยนะ สองข้างทางก็จะเป็นตลาดใช่ไหมคะทับทิม นี่ก็เป็นทางเดินที่เราจะ ทับทิมเดินไปโรงเรียนทุกๆวันใช่ไหม มีร้านขายของมากมาย ใกล้จะถึงแล้วนะ โรงเรียนทับทิมอยู่ใกล้ๆกับวัดกัลยา ไปเลยค่ะ เดินไปเลย เด็กหญิงทับทิม ตรงนี้ก็จะเป็นข้างโรงเรียนของทับทิมนะคะ ไหนฮะบอกบีเพื่อนๆหน่อย ทับทิมเรียนอยู่โรงเรียนอะไรคะ ใช่ค่ะ อยู่ซังตาครูสคอนแวนต์นะคะ นี่จะเป็นบริเวณข้างโรงเรียนของทับทิม นี่ก็จะเป็นข้างทางที่ทับทิม เดินมาโรงเรียนอยู่ทุกๆวันนั่นเอง เดินไปเลยค่ะ นี่นะ เราถึงหน้าโรงเรียนของทับทิมแล้ว นี่ก็จะเป็นหนึ่งวันที่ทับทิมมาถึงโรงเรียนค่ะ
ก่อนกลับเราแวะซื้อข้าวเหนียวไก่ทอดกับหมูกระจก เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าได้เยอะขนาดไหน
ไก่กับหมูกระจกอะครับ 2ห่อครับ นี่นะ เป็นร้านหน้าโรงเรียนซังตาครูสคอนแวนต์
แล้วเราก็ได้มาทานห่อใหญ่มาก ห่อละ 25 บาทเท่านั้น เป็นอาหารเช้าของป้าป๋าและหม่าม้าในวันนี้
ครับข้าวค่ะค่ะปลากุ้ง ปลากุ้งให้มาค่ะ
อ๋อครับเป็นขนมอะไรเอ่ย
ขนมอะไรก็ไม่รู้ลองแกะดู
เซอร์ไพรส์เลยแหละ
หนูจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูใช่ไหมคะ ขนมฮิตใน TikTok ใช่ไหม
เปิดดูก่อนสิ
ไหนดูซิคืออะไร ว้าว อะไรคะ มันคืออะไรอะลูก <laughs> ไหนแกะให้เพื่อนดูเร็ว ไหน ให้เพื่อนดูหน่อยมันคืออะไรคะ เปรี้ยวเหรอ
ช็อกโกแลตจิ้มขนมปัง
อืม
มีของเล่น
ไหนจิ้มให้เพื่อนดูหน่อย
แกะน้ำตาลแกะน้ำตาล
เหรอเป็นแกะน้ำตาลเหรอ มันเป็นขนมปังหรือเปล่า
มันมีที่แกะให้ด้วย
เฮ้ยดีจัง้เลย
โอ ย
ไหนขอดูหน่อยเนี่ย
นี่มันเป็นวงกลม
อีกอันนึงมันเป็นอะไร
เหมือนลูกผู้หญิงลูกผู้ชาย
อ๋อ มันเป็นขนมอย่างนี้นี่เอง เพื่อนๆเคยเห็นไหมฮิตใน TikTok
บอกกำลังฮิต
กำลังฮิตเลย
ความคิด
มีป้ากุ้งให้ทับทิมนะ ทับทิมก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆดู ข้างในมันก็จะเป็น
ว้าวช็อกโกแลต
ขนมปัง
แกะเอาอุ่มไปเลยมัน
ขนมปังแล้วก็จิ้มช็อกโกแลตกินนะ
นี่เขาเก็บอันนี้มาให้ด้วย
แล้วก็มีของเล่นใช่ไหมคะ
ก็กินนม กินนมนะ
เหมือนเขาเลียนแบบเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะลูก
โกโกวา
โกโกวาที่เป็นน้ำตาลแล้วก็ให้เราแกะใช่ไหม เดี๋ยวทับทิมจะแกะให้เพื่อนดูดูซิจะแกะได้ไหม
นี่เป็นแกะแบบนี้ นี่เป็นรูปนี้
ไหนลองแกะสิ
เราแกะไม่ใช่
ไหนลองแกะหน่อย ไหนให้เพื่อนดูด้วยแกะยังไงนะ แกะตามร่องเลย ค่อยๆนะเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นกลมๆน้ำตาลหรือเปล่า
แป๊บนึงทำไม
เบาๆสิลูกเบา
แกะบนโต๊ะเลยเหรอลูก
ๆวาย โกโกวา
ถ้ามันแกะยาก
มันแกะยากไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าเลยหนูแกะเนี่ย แตกแล้วน้ำตาลแตกอย่างนี้ถือว่าไม่สำเร็จใช่ไหม
ยัง
เอ้ยต้องเบาๆสิลูก
แตกเลย
ไหนดูสิว้าย ไม่เป็นไรแตกก็กินได้อ่ะจิ้มช็อกโกแลตนะ อร่อยไหมคะ <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ไหนกินอีก ต้องจิ้มช็อกโกแลตหวานๆลูกจะได้อร่อย อันนี้เป็นช็อกโกแลต เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ทับทิมลองจิ้มดูค่ะทับทิมก็กินให้เพื่อนๆดูทับทิมเป็นเด็กไม่ชอบช็อกโกแลตก็เลยกิน
แป๊บหนึ่งลูกไม่ใส่จานแล้วคะ
ข นมปังเปล่าๆ
นี่นี่
เป็นขนมปังอย่างนี้
บ้านนม
แล้วเราก็จะเขาก็จะเป็นเหมือนกิจกรรมไหนเอามีดมาสิ มีดอ่ะมีดที่เขาให้มาลูก ใช่อ่ะเดี๋ยวทับทิมจะลองแกะอีกอันนึง โกโกวาแล้ว
ว่าก็ชีให้เก่งนะ
แต่นี่ก็เป็นขนมที่ป้ากุ้งเซอร์ไพรส์ทับทิมนะเพื่อนๆก็ไปหาซื้อแล้วก็ลอง เล่นกันดูสนุกสนุก
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ช่องทับtimstyle ด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย